สวัสดีครับ ท่านที่ชอบมวยนะครับก็วันนี้นะครับ เรามาดูโปรแกรมมวยกันนะครับศึกเพชรยินดีครับถ่ายทอดสดทางช่อง True for You นะครับในวันพฤหัสยี่สิบแปดมีนาคม เริ่มถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาคู่แรกนั้นเป็นพายทองคำสิทธิ์ไทยแลนด์ครับพบกับเจ้าเพชรนครรถสวยจากเจสายพริ้วนะครับ มวยครับก็เหี่ยเล่นที่พายทองคำนะครับตอนนี้นะครับในราคาก็ประมาณ สิบเอ็ดแปด นะครับคู่ที่สองเป็น เพชรมนตรีครับเพชรสุภานันท์พบกับโล่ทองกวยในยิม กวยใน เมืองยิมนะครับราคาก็เขาเล่นกันที่เพชรมนตรีนะครับก็ประมาณ สิบเอ็ดต่อแปด นะครับส่วน คู่ที่สามเป็นเพชรดินแดง มัดทุ่งเขาหลวงนะครับพบกับเจ้าเด่นผาด่าง แดงรถดีนะครับนี่ราคาเนี่ยจะจุดที่เสมอเจ้า เพชรเดินดงนะครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกในรายการเป็นเจ้าเพชรนิรันดร์ดาบนนสารคามพบกับเดชชายาเพชรยินดีคานามี่นะครับ ราคาเขาก็เล่นไปที่เดชชายาก็ฝ่ายน้ำเงินนะครับ เนื่องจากเป็นมวยทีมงานคนจัดนะครับในราคาสามต่อสองนะครับ มวยในรายการวันนี้ดูท่าทางแล้วก็น่าจะซื้อขายได้ทุกตัวนะครับเล่นมวยในเวทีนี่ครับมันถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนื่องจากก็มีการขออนุญาตนะครับเล่นการ การพนันได้อย่างถูกต้องในเวทีนะแนะนำในเวทีเท่านั้นนะสมาชิกนะ ถ้าไม่ใช่ในเวทีก็ไปเล่นก็ผิดกฎหมายนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ชอบเล่นในครบยกไปครบยกนะครับก็มีราคาให้ด้วยนะครับ คู่ยักษ์เจ้าไผ่ทองคำกับ บัลลังก์เพชรนี่ เจ้าไผ่เจ้าไผ่ทองคำนะครับกับ เจ้าบัลลังก์เพชรนี่คือครบยกนะครับแทง ร้อยหนึ่งจ่ายยี่สิบห้าบาทครับแต่ถ้า ไม่ครบยกนะครับไม่ครบยกเนี่ย แทงสี่สิบบาทจ่ายร้อยหนึ่งนะครับก็ พูดง่ายๆเขา เล่นครบยกกันนะครับ ถ้ามวยออกราคามาเลท เลทครบยกนี่เนี่ยก็ดูท่าทางแล้วนี่ ก็น่าน่าจะเล่นซื้อขายได้นะสมาชิกนะ คู่ที่สองเพชรมนตรีกับโลดทองนะครับครบยกเนี่ยครับ ร้อยแทงร้อยหนึ่งจ่ายยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วนถ้าไม่ครบยกนะครับร้อยหนึ่งจ่ายสี่สิบบาทนะครับ เจ้าเพชรเดินดงกับเด่นผาด่างนะครับ ครบยกนะครับร้อยหนึ่งจ่ายสิบแปดบาท ก็คือมีโอกาสครบยกสูงนะครับจ่ายน้อยนะครับ ถ้าไม่ครบยกเนี่ยนะครับแทงสามสามบาทจ่ายร้อยหนึ่งเลยนะครับ ส่วนเจ้าเพชรนิรันดร์กับเดชยาเนี่ยครับครบยกนะครับร้อยหนึ่งจ่ายยี่สิบห้าบาท ไม่ครบยกนะครับแทงสี่สิบบาทจ่ายร้อยหนึ่งนะครับ สำหรับมวยนะครับทางเพจนะครับ ศึกเพชรยินดีเหมือนกันครับแต่ถ่ายทอดสดทางเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับก็เริ่มแต่เวลาก็มันเป็นต่อเนื่องนะต่อเนื่องมาจาก ช่องทูนะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีครับเป็นเด็กชุมพร แก้วประพลพบกับเทพนครรถสวยจ่าเจตสายผิวนะครับคู่นี้เขาเด็ดเล่นแต่เจ้าเด็กชุมพรกันนะครับในราคา โอ้โหนี่ครับก็ถือถือว่าแพงนะครับ อันนี้ห้าสองเอ สองหนึ่งนะสมาชิกนะสองหนึ่งนะครับถ้าใครจะเล่นเด็กชุมพรสองหนึ่ง ลำน้ำโขงคู่ที่สองครับ ยอดทวนทองพบกับชนะเลิศสิทธิ์ออดน้อยอันนี้นี่เด็ดราคาก็เล่นกันที่สิบเอ็ดแปดที่ลำน้ำโขงนะครับ คู่ที่สามครับ ที่ถ่ายทอดทางเพจนะครับเป็น วิทยวัฒน์ครับ ที เค ดี มวยไทยนะครับพบกับแก้วกังวานก ชนะโชตินะครับอันนี้ก็ เจ้าฝ่ายแดงครับเขาเล่นวิทยวัฒน์และฝ่ายแดงครับในราคาห้าต่อสี่นะครับ ส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นสุวัฒน์เล็กทีเด็ดเก้าเก้าพบกับเจ้าเพชรขวัญชัยเพชรสุภานันท์นะครับนี่ก็เป็นฝ่ายแดงเหมือนกันนะครับ ในราคานะครับ สามต่อสองนะครับสมาชิกกับสามต่อสองนะครับ ก็ ดูท่าทางเนี่ยก็ ถ้าใครได้เข้าไปเล่นในเวทีกับเขานะครับก็น่าจะ ซื้อขายบางทุนได้นะสมาชิกนะดูดูแล้วนะครับมวยมันไม่น่าจะขาดขนาดนั้นนะครับ ก็มีครบยกไม่ครบยกนะ มาดูต่อนะครับว่ามีโอกาสครบยกไม่ครบยกครับสำหรับ มวยศึกเพชรยินดีครับถ่ายทอดสดทางเพจ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ ถ้าเล่นนะครับ คู่เด็กชุมพรกับเทพนครนะครับเล่นครบยกครับ แทงนะครับ เก้าสิบห้าบาท เข้าใจหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้ากรณีครบยกนะ กรณี ไม่ครบยกคือ มีน็อกแน่ๆนะครับถ้ามีน็อกแน่ๆเนี่ยเขาบอกว่า แทงแปดสิบบาทก็จ่ายร้อยหนึ่งเลยนะครับ นี่เขาก็บอกไปว่าคล้ายๆมันจะมันจะไม่น็อกกันเนาะ คู่สองเราน้องโขงกับชนะเลิศนะครับครบยกนะครับ อ่าคือหมายถึงไม่น็อกนะครับ แทงครับเก้าสิบสามบาทจ่ายร้อยหนึ่งครับแต่ถ้าเกิดว่า น็อกนะครับ ถ้าเล่นเล่นว่าน็อกเนี่ย แทง หนึ่งร้อยบาทก็จ่ายเจ็ดสิบแปดบาทนะครับอันนี้ก็พูดง่ายๆก็คือมีโอกาสที่จะ ไม่น็อกสูงนะครับมีโอกาสครบยกสูง ส่วนคู่ที่สามครับเป็นเจ้าวิทยวัฒน์กับแก้วกังวานนะครับ ถ้าเล่นว่าครบยกเนี่ยครับเล่นว่าครบยกคือไม่น็อกนะครับ แทงนะครับ สี่สิบเจ็ดบาท แทงหนึ่งร้อยบาทก็จ่ายแค่สี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็แสดงว่า มีโอกาสที่จะครบยกสูงนะครับส่วนถ้า มีนับมีน็อกนะครับเขาบอกว่ามีน็อกมีน็อกไม่ใช่นับนะคือมีน็อกเลยนะครับคือไม่ครบยกเนี่ย แทงหกสิบสองบาทก็จ่ายร้อยหนึ่ง คู่สุดท้ายครับเจ้าสุวัฒน์เล็ก กับเพชร ขวัญชัยเนี่ยครับไอ้นี่เนี่ย ครบยกนะครับ แทงครับ หนึ่งร้อย บาทเขาจ่ายแค่ สี่สิบ บาทนะครับส่วนถ้าเล่นว่า มีน็อกแน่ๆนะครับมีน็อกแน่ๆเนี่ย แทงนะครับห้าสิบห้าบาทก็จ่ายร้อยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็แสดงว่ามีโอกาส นับน็อกน้อยนะครับ นี่สำหรับการเล่น นับน็อกไม่นับน็อกครับตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมกันเลยทีเดียวนะครับ